นี่ กำลัง ดูแล้วจะเป็นต้นกำลังควายถึกอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ย จะเป็นต้นใหญ่พอสมควรนะครับนี่ดอกเขานะครับมีดอกแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้นนี้น่าจะขอเง่าไปนะฮะ ดูแล้วดู เง่าเขา ใหญ่พอสมควรนะครับ อาจจะต้องขอเง่าไปเพื่อทำยานะครับ เยอะจริงครับนี่เจอ กำลังควายถึกนะฮะต้นนี้ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ต้นใหญ่พอสมควร นี่ครับ ต้นนี้กำลังควายถึกครับที่จะใช้ก็เป็นเครือเขาต้องรอเครือ นะครับแล้วก็ นี่เง่าเขานะฮะนี่ เง่าเขาเนี่ยใช้ได้นะครับ นี่คือต้นกำลังควายถึกครับ เป็นยาสามัญประจำป่าเลยฮะ เยอะเลยครับนี่ครับ กำลังควายถึกอีกสักรอบครับ ลูกกำลังดกเลยครับนี่ครับ นี่นะฮะ กำลังควายถึกครับนี่เป็นลูกเขาครับเครือ จะออกสีแดงนะครับแล้วตอนนี้ลูก ต้นนี้ดกมากครับ นี่ดกจนถึงโคนเลยครับนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย นี่นะครับ สรรพคุณทางยาค่อยว่ากันนะครับนี่ เป็น สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ออกจะ ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงเลือดขับลมยาอายุวัฒนะนะครับ เนี่ยต้นจะออกสี แดงนวลๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ลูกเกิดตั้งแต่ต้นมาเลยครับเนี่ยดกมากเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เราไปดู ว่าหัวมันเป็นยังไงนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูครับเพราะว่า กำลังขุดอยู่นะฮะ เดี๋ยวไปดูครับ แถวนี้เป็นดงกำลังควายถึกเลยครับ ไปดูว่าหัว เป็นยังไง เนี่ยต้นนี้ก็ลูกดกครับเนี่ยมันเป็นฤดูกาลของเขาครับเนี่ย ดกมากครับ นี่นะฮะ
หัวเป็นหนาม
ต้นมันเป็นหนามหัวก็เป็นหนามเป็นเง่านี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ นี่นะครับนี่หัวเหมือนกับราก30นะครับแต่ว่าจะแข็งกว่า
จะอ
หัวป้อมกว่า
อกเขียดออกต้น
ครับ
ตามง่าราก
นี่คือกำลังควายถึกเขาจะเป็นเง่าเขาครับ ใช้รากใช้เง่าเขาในการ ประกอบยาแล้วก็ใช้ต้มกินได้นะครับ ไหนๆมาแล้วก็เอาไป ทำยาอีกชนิดนึงครับนี่ครับได้เห็นทั้งต้นทั้งดอก ทั้งลูกผลนะครับแล้วก็ทั้งเง่าแล้วนะครับโอเคครับ